อ่ะมาต่อกันที่อันนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ แม่ๆหลาย ๆ คนนะคะที่เป็นอสมต้องบอกว่า
ครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์กรที่อีกหนึ่งหน่วยงานที่มีความสำคัญมากยิ่งถ้าเกิดในช่วงโควิดที่ผ่านมานะ
อา ครับ
เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งของกลไกสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยของเรานะคะหลุดพ้นจากในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดได้เป็นอย่างดีเลยก็คือ
ใช่ เดินทุกชุมชนไปทุกบ้าน
ถูกต้องโอ้โหเคาะประตูบ้านด้วยนะที่สำคัญ <laughs> นะคะก็คือกลุ่มของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสมนั่นเองค่ะแล้วก็อาสาสมัครกรุงเทพมหานครหรือว่าอสส
อ๋อ อสม อืม
เดิมทีเนี่ยนะคะเขาจะมีค่าใช้จ่ายคือเหมือนเป็นค่ากำลังใจให้ละเดือนละพันแต่ว่าหลังจากที่เขาเห็นบทบาทความสำคัญแล้วก็หน้าที่ของแม่ๆอสมแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่า
ครับ อืม
ต้องเพิ่มเงินให้นะเพราะเขาทำงานหนักจริงๆลงพื้นที่แบบว่าทุกหัวระแหงเลยล่ะทั่วประเทศเนี่ยนะคะเพิ่มเป็นเดือนละ
ครับ ครับ
2,000 บาทค่ะแล้วก็มีการตั้งงบประมาณประจำปีงบประมาณ 2567 เนี่ยนะคะเพิ่มเงินในเรื่องของการที่จะเข้ามาดูแลนะคะอสมแล้วก็อสสในทุกพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยเพิ่มจาก 1,000 เป็น 2,000 บาทเขาบอกว่าเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะจะเห็นว่าบทบาทการทำหน้าที่ในการรณรงค์ดูแลรักษาสุขภาพของ กลุ่มอสมแล้วก็อสสเนี่ยมีบทบาทสำคัญจริงๆอย่างที่พี่นิวบอกไว้นะว่าเป็นในช่วงของโควิดเนี่ยจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการป้องกันการสอดส่องดูแลการเฝ้าระวังเนี่ยนะคะอสมลงพื้นที่เข้มแข็งมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการประเมินสุขภาพคนในชุมชนนะคะดูเรื่องการเคลื่อนไหวขาดสารอาหารไหมเรื่องเด็กคนชราคนแก่เนี่ยไปดูหมดเลยรวมถึงการสร้างความรู้นะคะในเรื่องของการบริการสุขภาพตามสภาพปัญหาของแต่ละพื้นที่เนี่ยนะคะเขาก็ลงไปดูแลได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ทำให้หลายๆปัญหาเนี่ยได้รับการคลี่คลายมากขึ้นนะคะซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยสมาชิกอสมแล้วก็อสสเนี่ยนะคะอสมเนี่ยทั่วประเทศจะอยู่ที่ประมาณล้านกว่าคน
ครับ อืม ครับ
นะคะแล้วก็อสสประมาณ 15,000 คนแล้วก็คาดว่าในการที่จะใช้งบประมาณในแต่ละปีเนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 13,000 กว่าล้านบาทซึ่งรัฐบาลก็ได้ย้ำนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยเห็นความสำคัญจริงๆแล้วก็ต้องดูแลบุคลากรดังกล่าวจริงๆทุกภาคส่วนก็ต้องช่วยกันนะคะที่จะพัฒนาระบบเนี่ยให้เป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้นด้วยอสมต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าไม่ใช่แค่สร้างประโยชน์ให้เห็นในเป็นที่ประจักษ์ในพื้นที่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะหลายๆองค์กรที่เป็นองค์กรอนามัยโลกเนี่ยเขาก็ต้องบอกว่าเขายกย่องนะในส่วนของอสมของเมืองไทยว่าเป็นกลไกสำคัญจริงๆที่จะเป็นการ
อืม ครับ ครับ
เป็นบุคลากรที่ส่งเสริมในเรื่องของด้านสาธารณสุขเนี่ยควบคุมโรคระบาดเป็นกลุ่มมวลชนที่เป็นเหมือนจิตอาสาน่ะเข้ามาบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนร่วมในประเทศถูกต้อง
ครับ ใชๆๆชื่อก็บอกอยู่แล้วอาสาสมัคร
ก็คือจริงๆล่ะเขาคือเป็นคนในชุมชนนั่นแหละแม่ๆป้าๆลุงๆเนี่ยเดินไปบางทีช่วง
ครับ อืม ถูกต้องๆ
ไข้เลือดออกระบาดนะไปหยอดทรายอะเบตนู่นนี่นั่นนะคะไม่คอยวัดความดันให้ผู้สูงอายุในชุมชนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็อนาคตเขาจะมีการผลักดันว่านโยบาย3หมอให้ประชาชนคนไทยต่อ1คนนั่นก็คือหมอคนที่1นี่ก็คืออสมเนี่ยแหละค่ะ
เออ อืม อสมอะไรเป็นหมอประจำบ้านเลย
คัดกรองใช่คัดกรองเบื้องต้นเลยสุขภาพดีไม่มีอะไรต้องไปปรึกษาหมอในโรงพยาบาลไหมหมอคนที่2คือหมอสาธารณสุขปฐมภูมิคลินิกครอบครัวต่างๆนะคะแล้วก็หมอคนที่3นั่นก็คือแพทย์ในโรงพยาบาลนั่นเอง
ครับ ฮะ อ่าจนถึงโรงพยาบาลละ
ผลักดันนโยบายนี้ถูกต้อง
สามหมอนะครับเริ่มจากอสมแล้วก็หมอสาธารณสุขแล้วจากนั้นก็เป็นหมอครอบครัวนะฮะ
3 หมอเลย ค่ะ ค่ะ